สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพา ท่านผู้ชมนะครับมาชมผลงาน KF68 ครับเกิดจากแม่บรามันลูกผสมนะแม่ก็ผอมมากครับดู ลูกสาว KF68 อายุ7 เดือนกว่านะครับนี่ ดีกว่าแม่เยอะเลยครับ แม่น่าจะสูง140นะครับ ดูกระดูกโครงสร้างนะครับ อ๋อจะตื่นๆหน่อยครับดู อยู่ใกล้แม่แล้ว แล้วก็ยังไม่มี ราคานะครับชมเพื่อเป็นแนวทางครับ ดูครับ นี่ ดูแม่ครับ แม่ละ145แล้วครับนี่ ดูลูก ดูกระดูกแม่กับกระดูกลูกครับกระดูกลูกใหญ่มากครับนี่ ท่านใดที่มีแม่ลักษณะแบบนี้ครับอยากจะได้โครงสร้างกระดูก นะครับ KF68 ก็ทำได้ดีครับนี่ดู ผมติดตามมาตั้งแต่วันคลอดนะครับนี่ วันคลอดก็7 เดือนกว่าแล้วครับ นี่ สงสัยลูกจะกินนมแม่เยอะไปนะครับ แม่ก็ผอมเลยครับฟื้นฟูร่างกายตัวเองครับดู เขาตื่นๆครับ หยุด หยุด ดูครับ ตื่นๆหน่อยครับเพราะว่าทำเขาก็น้องก็อาจจะ กลัวครับ กลัวก็ ระแวงนะครับ นี่ ผมชอบที่โครงสร้างและก็กระดูกนะครับ ก็ความยาวของลำตัวนะครับถือว่า ทำได้ดีนะครับนี่สีก็เข้มข้นกว่าแม่นะครับนี่ ครับกระบาลใหญ่มากครับสไตล์เขาเลยครับ KF68 นะครับ หรือว่าท่านใดที่มีลูก KF68 ก็ ลงมาให้ชมที่ใต้คลิปได้ครับนี่ ไปแอบอยู่ข้างแม่ครับ เขาก็กลัวว่าเราจะ ไปทำร้ายเขานะครับนี่ ดู นี่ ก็จะยืนนิ่งๆแล้วครับนี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ นี่ดูไหลหน้าครับ สวยนะครับนี่ สวยถือว่าทำได้ดี ดูนี่ หยุด เดี๋ยว นี่ครับ ครับหยุด แป๊บเดียว ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ